สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติอยู่นี่เลยครับ ปากซอยชะอำ49อยู่นี่เลยมาตลาดเย็นนะตอนนี้ประมาณสัก3 โมง กว่าแล้ว บางควายลูกควายโอ้โหนี่ฮะดูป้ายก่อน ชะอำ49อยู่ในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับมานี่เลย ตลาดเย็นบางควายเดี๋ยวเราไปดูตลาด บางควาย วันนี้ พาเพื่อนๆมานะมาเดินเที่ยวตลาดบางควายเป็นตลาด อยู่ติดถนนนี่ถนนเพชรเกษมแต่ไปนี้ไปหัวหินเนี่ย โหโซนนี้คนเยอะเลย ตอนนี้คนเยอะเลยเดี๋ยวเราไปเดินโซนกลางก่อนเดี๋ยวออกทางซอยนี้เราเดินโซนกลางก่อน จำได้ว่าตลาดนี้เราเคยมาเดินแล้วเนี่ย ใช่เลย มันมีสองซอยเนาะ ซอยนี้ซอยด้านขวา คน เนี่ย ก็จะเป็นตลาดของกินนะเยอะผลไม้ ขายผักนี่เยอะเลย เดี๋ยวจะหาของกินหน่อยจะซื้ออะไรเดี๋ยว เห็นถั่วแล้วเป้าหมาย
ต้มแซ่บกับต้มขาหมูเลยค่ะ
อุ้ยน่ากินจัง
อร่อยนะพี่
ชุดเท่าไหร่
50 บาทพี่เยอะแยะ
นี้ หม้อเดียวกันไหมเนี่ย
ไหนคะอันนี้เครื่องในหมู
อันนู้น อันนี้เครื่องในหมู
ใช่ มีทุกอย่างเลยเครื่องในหมู
อันนี้ต้มแซ่บ
อันนี้ต้มขาหมู
ต้มขาหมู ชุดละ50 บาทแล้ว
ใช่ค่ะเยอะแยะ50 บาท น่องเบลเลอร์
เอาชุดหนึ่ง
อ่า
เอาชุดหนึ่ง
ขาหมูไหมคะ
เดี๋ยวไปกินกับแกงกะทิ
ใส่กะเพรา
อันนี้กะทิไก่
ใส่กะเพราด้วยแล้วก็เอานี่ถุง ต้มขาหมูเลยค่ะ
ที่นี่อันนี้คืออะไรเนี่ย
เครื่องในค่ะ เอา เครื่องในหมูพี่อะ
ตัวนี้เหรอ โหหม้อใหญ่เลย
หม้อเบลเลอร์เลย
ทำเองเหรอ โอ้โหฝีมือ
ทำเองแต่แม่ปรุง
ถามพอกลัวทำเองแต่แม่ปรุงเหมือนถึงว่าเราใช่ไหม
<laughs> ใช่ แม่ปรุงอร่อยแม่ทำกับข้าวอร่อย
อ๋อ
ขาหมูกับเครื่องในหมูเลยค่ะ
อ่ะ ได้แล้วอะไรนะต้มขาหมูแบบต้มแซ่บใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ต้มยำต้มแซ่บ
ต้มขาหมู ตลาดอะไรนะ
บางไฟ
บางควาย
ต้มขาหมูเลยค่ะขอบคุณค่ะ
มีวันอะไรบ้างอะ
มีวันเสาร์กับวันพุธเช้าวันพุธเช้าแล้วก็เสาร์เย็น
เสาร์วัน อ๋อวันนี้ตอนเย็นโอเคได้แล้วไปต่อ
ค่ะ
โอ้โหกล้วยอะไรเนี่ย
กล้วยหักมุกจ้า เชื่อมได้บวชได้
หวีเท่าไหร่อ่ะ
หวีละ20 บาทจ้า
นี่นะเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ย
20 บาทเหมือนกันค่ะ
มันมีเม็ดไหมกล้วยเนี่ยกล้วยหักมุก
มีจ้ามันเป็นกล้วยหักมุก มันเป็นกล้วยบ้านเราใช่กล้วยปาล์มอ่ะ
20 บาท โอ้โห
ไล่เองบวชเองจ้า
อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเราอยากเอาไปพิสูจน์เอาไปบ่มให้มันสุกใช่ไหม
บ่มให้สุกเชื่อมอร่อยเพราะกล้วยน้ำไว้
พอสุกแล้วเชื่อม
เชื่อมหรือย่างถ้าหงอมย่างอร่อยมาก
โอ้โหนี่กล้วยหักมุกอ่ะช่วยอุดหนุน ถุงละ20หรือหวีละ20ได้รู้กันแล้วทีเนี้ย <laughs> โอ้โห ปลูกเองหรือว่ารับเข้ามาเนี่ย
เองค่ะ
จริงเหรอ มีหน่อไหม หน่อ
มีค่ะ
มีขายหน่อไหม
หน่อก็ไม่ค่อยออกอ่ะ
หน่อกล้วยอะมีไหม
เพราะว่ามันมีเกลือมันคัดไม่ได้
อ๋อหักมุก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับโอ้โหได้กล้วยแล้ววันนี้ได้กล้วยแล้วหานี้ไปต่อครับ ตลาดบางควาย
เพื่อ10 บาทจ้า
โอ้โหท้ายตลาด
ระวังนี่กลับไปอยู่นี่แล้วคันทองอ่ะ อยู่คันทองแล้ว
เล็กเกินเนาะ พ่อค้าอันใหญ่นี้อันเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้380ครับ
โอ้โหตังเราไม่พอดิ
เอา300พอลดให้
มันไม่พอตังค์เลยซื้อข้าวอ่ะรู้มาขายบ่อยไหมเนี่ย
มาทุกนัดครับ
นี่ใหญ่สุดแล้วเหรอ
ใหญ่วันนี้หมดแล้ว
โอ้ใหญ่สุดเท่าไหร่
ก็มีหลายราคาอีกใหญ่ตาย
โอเคโอเควันนี้บายก่อน
อ่อนหมดเที่ยงไปแล้วอ่ะ
มือสองก็มีด้วย เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้า อ่ะไปก่อน นี่ท้ายตลาดแล้วนะเนี่ย มาทางนี้ มาโอ้โหกล้วยสวยๆตรงนั้นเลย ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ40 บาทจ้า
ถุงละ40 บาท
จ้าถุงละโลครับ
โลละ40 บาท
โลละ40จ้า
โอ้โหถั่วลิสงเพาะเองเหรอ
ครับผม
เพาะที่ไหน
อยู่ในกลุ่มครับ
โอ้โหจะเอาดีไม่ดีเนี่ย ไม่มีในเป้าหมาย อ่ะไปค่อยๆตัดสินใจที เดินมาข้างในนี่ก็ใหญ่นะ เนี่ยเดินออกแล้วตอนนี้เดินออกแล้ว โอ้เพลงเพราะเลยมาเร็ว เพลงเพราะเลย อ๋อย่าขนมโค ตลาดควายมาซื้อขนมโค มาควายบางควายมาซื้อโคถุงเท่าไหร่อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย บัวลอยเผือกลูกใหญ่ไหมบัวลอยเนี่ย โอ้ อันนี้ขนมโคเอ้า กินขนมโคหน่อย เอาไปบำรุงหน้าท้องหน่อย <laughs> โอเคฮะได้ขนมโคแล้ววันนี้อ่ะ ไปต่อ เป็นเรื่องแล้วบอกอย่าให้เดินตลาดเดินเองเป็นเรื่องเลย
ค่อยมาซื้อนะ
มันรู้ว่ามีสิ่งเดียวคือเธอนั้น จะเก็บเอาความห่วงใยไว้ ให้
ได้3อย่าง มีต้ม หมูต้มแซ่บหมูแล้วก็ขนมโคอันนี้กล้วยหักมุก มาตลาดบางควาย โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับพอประมาณครับตลาดบางควายอยู่ในอำเภอชะอำปากซอย49นะฮะแล้วก็อยู่ติดถนนเพชรเกษมโอเคไปต่อ